เฮ้ยผมขอวิ่งมัวนะ
เดี๋ยวผมไปช่วยดูให้พี่ยาวครับ
ผมสายดันมัวนะ
นะเออ
ครับผมเดี๋ยวผม
เออเอเลยพี่อะเออเอตรงซอยมาพี่
เดี๋ยวผมใช้แอปไปดูยาวให้นะพี่
เออก็ดิ เอไหนตรงห้องใหญ่ไง
stamina หนักหน่วงแน่เลยวะ
ระวังซอยอ่ะซอยนั่นจะหลุดเร็วมากครับถ้าเป็นดันเนี่ย กระหมุนอ่ะ สะพานกับกลางมันคงไม่กล้ามาหรอก ผมว่ามันน่าจะเน้นเอมากกว่า
เออมาดูเออ น้องแพมไปดูบนถังไปเดี๋ยวพี่ยิงถังให้ ไปยืนบนถังอะแล้ว
โคตรลาวเลย
นี่ไอ้
Okay, let's go.
ไม่โดนระเบิด
เฮ้ยก็พี่ ไม่ใครดูอีกแล้ว หมุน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 
ซอยมีซอยมีพี่
แม่งระเบิดมาแล้ว
หมุนหมุนหมุนพี่แพมลอง
หมุนเหรอ เดี๋ยว
ผมไล่แล้ว
เดี๋ยวรอซ้อนหมุนให้
ซอยมีนะซอยมีนะ
มันอยู่บนบ้าน
โอ้ยโทษทีครับ
บนบ้าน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 
ซอย
เฮ้ยเอสอง
ทุกคนมาเลย ผู้หญิงมันจะ
บ้าน
บนบ้านบนบ้าน
เอมีสอง
แกนหมุนหมุน เรา
เน็ตตอนไปแล้วอ่ะ
เร็ว ตามเรา จะตามไม่โคตรเร็ว เรียนที่เร็ว
ซอยมา
แล้วในห้อง นะครับหน้าพี่จอน
ว้าวผมเห็นแล้วนิ่งเลย แล้วมันเริ่ม
Okay, let's go.
ผมรอตาย
ตัวหนึ่งสีซอยตัว
หมุนหมุนหมุน ตาย
ซอยหนึ่งพี่
ซอยเรื่อย
ห้องใหญ่
สวย ห้องใหญ่ ซอย
โด
หัวโยกตาม
ซอยตัวเดียวซอยตัวเดียว
หัวเลย อยู่ไหนวะบนบ้านบนบ้านเลยนะ เฮ้ยแล้วบีแล้ว
Bomb has been planted.
ต่อ
Bomb defused.
คนมีกูไม่รู้
ไป ผมสุดยอดแล้ว
Mission success.
จ้า
Okay, let's go.
พี่จอ
เจจอนลุงโดน
ถ้าผมฟันเขาจะเดือดไหมนะพี่
ได้เว้ย ขายได้ระเบิดสูงแล้ว พี่ลองหมุนมีตัวนึงมารอดัก
ซอยมาซอยมา
ห้องใหญ่ห้องใหญ่ ห้องใหญ่
ใจเย็นดิกำลังโยกไป
โอ้ย
ที่วางแล้ว
โอ้โหเหี้ย7 7 2ตรงหลุมอะหลุมอะ สองล้อหลังมานะ ริ้วใช่ไหมริ้วมันอยู่สองตัวเลย
ตีปิดไม้ก็ตีปิดไม้ก็ดัง
เลยที่วางที่วาง
ตีปิดไม้ด้วยตี
ลมดังตี
Bomb has been planted.
โอ้ย
เฮ้ยทำไมมันคมแต่เมื่อกี้มันเก็บ4-5 หัวแหละ
ไอ้ไม่หมอบอยู่ใน
มันไม่มองมันอยู่ข้างบนมันเห็นแต่หัวเนี่ยนะ
หมุนขึ้นหมุนขึ้นหมุนขึ้น
แล้วเดี๋ยวแล้ว
เฮ้ยเอา ทำวิ่งมาวะ
ตายเรียบร้อย
วานเยอะป่ะ
วิ่งมาชน
สะพานแล้ว
Bomb has been planted.
ไม่ลงแล้ว
วางไหนอ่ะ
เอ๊ะครับ
เราชอบเธอไง
Okay, let's go.
มันมีระเบิดมา
หมุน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 ไปก่อน
มันไม่ได้อยู่ หมุนขึ้น โอ้ย
หมุนขึ้นหมุนขึ้น
ไปซอยมา
Headshot.
โอ้ยห้องบีตัวหนึ่ง ห้องไม้ตัวหนึ่งห้องไม้ตัวหนึ่ง ห้องไม้บีตัวหนึ่ง
Double kill. Headshot.
เฮ้ยโอ้โหยิงหนึ่งแล้ว
โอ้โหหัวที่ผมเหลือห้าจริง
คือวางแล้ว
วางแล้ว
Bomb has been planted. Chain killer.
อ๋อเลยแล้ว
Bomb defused.
ไม่ต้องห่วงพี่แบกเองทีมอ่ะ
Mission success.
ไม่เล่นเลยเนี่ย
Okay, let's go.
ไอ้เหี้ยพี่ดูหมดแล้วกันเสียแล้วไม่เอาซอยไม่ต้องจะโลกว่ะ
โอ้ยตาย ใหญ่
ซอยนะซอย
ซอยตัวหนึ่ง
คิดดีกว่า
โอ้โห
ผมมงหลุด ที่วางสองตัววางในสองตัว
Double kill.
เฮ้ยล่าสุดอยู่ก็ห้องใหญ่
ไอ้เหี้ยรอแฮะ
ไม่ต้องอาคลิปอ่ะลบเลยนะ ลบเลยนะ
เออลงลงลง
ผมไม่
เฮ้ย
เขาบอก
คิดแล้วก็
ตอนนี้เฮ้
พี่พี่ออก
ยตอนนี้ของหมด5ตัวเลยสกอร์ได้ไม่น่าเก็ต
พี่เอาดิ เก่งจริง
ไม่ติดลบอยู่ดีนะ
เฮ้ย ยืนอยู่ฐานเฉยเลยเดี๋ยวพี่เอง
ตูมระเบิดตาย หมุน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 เกียร์
อะไรเนี่ย
หมุนหมุน
แม่งเอ้ยหน้าวิ่งเลยซอย
มาแล้วมาแล้วบ้านเรามาแล้ว
ตัวหนึ่งเร็ว
หมุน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 เติม
ซอยสอง
ตายแล้วตายแล้ว
อุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บทางซอยสองสามตัว
โอ้ยปลาเฟดโอ้ยบัง ตาย อยู่ซอยตัวหนึ่ง อยู่ขวามั้ง
Helmet protection.
ห้องใหญ่ตัวเนี้ย
อยู่ซอยแบบได้เมื่อกี้มันอยู่ซอยเมื่อกี้
มันตายแล้วตัวนั้นนะ
ตายเหรอ
ซอยตายแล้วซอยตายแล้ว
เฮ้ยเสียงใครเดินบนเลขตรงนี้ เฮ้ยพี่เบนซ์ออกเฮ้ยพี่เบนซ์จริงๆ เบนซ์ออกแล้ว
ไอตีไม่น่าพูดเลย
ออกเองเลย
Blue team win.
โถมไหมพี่โถมเปล่า
สะพานเปล่าสะพานเปล่า
สะพานก่อนดีกว่า
สะพานหมดเลย หาเลยไปเป็นขบวนเลย ไปไป ไปไปไป เดี๋ยวพี่ ไป
Okay, let's go.
เออหมดเลยพี่เอง
แต่เอ๋เหรอ
รถติด
โอ้โหควันเต็ม
ห้องเล็ก
ซอยหนึ่ง
เอแล้วอยู่เอแล้วอ่ะ
มันอยู่ซอยมันอยู่ซอย ซอย
Bomb has been planted.
พี่รออยู่พี่ โคตรเลยไอ้สัส
อ้าว นั่น เวลาหมดก็หมดง่ายเนาะ
Okay, let's go.
หลังหลังหลัง
โอ้ย
หมุนหมุนหมุนแล้วหมุน
โอ้ยโดนที่ฟันเมื่อกี้ไอ้เหี้ย
ห้องใหญ่ห้องใหญ่ ไปห้องเล็กห้องเล็ก
สองตัวเลยห้อง
เอ้าโอ้ย
ที่วางเลย
เฮ้ย เฮ้ยนะ
Headshot.
เอาล่างมานะ ทางบ้านเรา โอ้โห
ไอซีทุกตัวได้ฟังมันนะ
ยิงไม่ถูกเลย
ไอซีทุกตัวเด้งทุกตัว
ซีทุกตัวเลย
All right, let's move out.
ผมไม่คิดนะพี่นะ
ระเบิดบังเลย
โอ้ยแฟนแฟน
หลังหลังนู่นนะหลัง
อืม
มาแล้วลงมาแล้วตามมาหมุนนะหมุนนะ
ไอ้เหี้ยระเบิดเอ้ยไอ้เหี้ยสะพาน
สองตัว
สะพานมีนะเร็วอัก
เจ็บครับเจ็บอยู่เจ็บอยู่เนี่ย ตีอยู่ไหนเนี่ย
เพิ่งเดินได้เนี่ยเน็ตตรงนี้ นั่น เน็ตเพิ่งมาอย่าว่ากันนะ
Okay, let's go.
เน็ตมันไม่ค่อยดีพี่จอน ผม เมื่อกี้ผมเห็นแดงขึ้น หมุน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 ขึ้นหมุนรถนั่ง
อะไรวะ
ใต้น้ำใต้น้ำมีเยอะ
ไอเวนตะไลไส้
ปืนหลัง
ตู้เล็ก
ซอยข้างล่างข้างล่างข้างล่าง
เออดีมากพี่ขอบใจมากเลย
โอ้ยตีเป็นไรเลย
เหนื่อยเลยชอบหายใจโดนลมยิงต้องมา
All right, let's move out. Headshot. Chain headshot.
ซอยนี้ซอยนี้
โอ้โหระเบิดเลย
ล็อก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 ลาหน่อยเดี๋ยวผมปาดเองผมปาดเอง
โอ้ยเหี้ยตัดแฟดตัด
โอ้โหแฟดไข่วะ
เต็มเลยกู
Bomb has been planted.
ตีทำอะไรตี ทำอะไร ไปยิงตีอยู่ตีไปยืนสั่น
Okay, let's go.
เอ้ยระวังระเบิดพี่
โอ้โห เบิร์ด
หลุมน้ำมาหลุมน้ำมา
โอ้ยจะยิงทำไมพี่โอ้โหแม่
มันมีตรงนั้น
สองตัวสองตัว
ซอยของมันนะ
เอ้า
เอาที่ไหนวะ
พี่หนึ่งไม่น่าบอก รู้ว่า
อื้อหือ ป่า
เฮ้ยเฮ้ยใต้น้ำมีมือต้องมือนะ
Okay, let's go.
ลองวัดมาแล้ว
ไม่ได้
ลงปาระเบิดไปข้างล่าง
อันนั้นมีใจเย็นๆ
ปวดนะปวดเลย
แพมระวังมีหลัง
โอ้ยหลังมาหลังมา ตอนนี้มาทางนู้นนะคุณผม ไปดิไอ้ รถยิงให้ได้ พี่ค่อยๆลงให้ทุกคนจะรอดักอยู่เนี่ยแหละ ตายไปเลย ตายแล้ว ที่ให้ดีกว่า เฮ้ยช่วยหน่อยเอาไป
เกิดมา
พี่เบน ระวัง อยู่นี่หมดเลย2-2เบนวิ่งแอบไปวางก็ได้นะ พี่เนี่ย
แป๊บนึงได้ยินเสียงมันมาแป๊บนึง ที่ดูอยู่ไหน
ผมว่าเบนโดนยิงทางตาย
เฮ้ยวิ่งเงียบโอ้โหโว้ย
พี่เราเล่นเกมช้าดีกว่า เขาให้ไล่เก็บเถอะตัว
Okay, let's go.
ไอ้สะพานไอ้เนี่ยสะพาน
เดี๋ยวกูงูดู เปล่าเลยกู
ไอ้สะพาน
<laughs>
สะพานบนสะพานบน
โอ้ยบนบ้านก็ยิงเลยดิ อาพี่ก็ยิงเลยดิ บนบ้านอยู่นี่อ่ะ
Helmet protection.
อยู่พี่อยู่
แล้วพี่ไม่ยิงเหี้ยล่ะ
เจ็บอยู่
Double kill.
อะไรนะ
เจ็บอยู่เจ็บอยู่เมื่อกี้
Triple kill. Chain killer. Chain killer.
สวยครับ
อีกตัว ซอยพี่ซอย
มาตัว
มันอยู่ห้องใหญ่ตัวหนึ่งอะ
Blue team win.
มาเป็นนะเป็นนะ
ไอ้รอ